สุขาดีมีความสุขเชิญได้เลยค่ะ สะอาดไหมคะน่าใช้ไหมคะ แล้วก็เราจะไปชมอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไปกันเลย นี่ค่ะเพื่อนๆกำลังทำความสะอาดนะคะหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนก็กำลังทำนะคะ พี่ป๊อปทำว่าใครค่ะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ